โอ้พี่เพีย
กองเบียร์ก่อน
เฮ้ย ของเขาก่อนเนาะเพราะว่ามันงัวบ้านเฮางัวกระโดนงัวหยังมันก็หลากหลายล่ะก็มีแต่หญ้าล่ะเนี่ยมันก็เห็นอยู่ แต่มันจะมีเศษพวก เขามีเป็นพวกที่เขาเลี้ยงเป็นหินเป็นหยังอะนะก็เลยกองให้มันบ่แหย่ซื่อดอก มันก็บ่น่าเกลียดดอก อืมเพราะเขาเลี้ยงเป็นหัวอาหารนำแน่ล่ะงัวพันธุ์ อืม มันคือบ้านเฮา หาคือของบ้านอาจารย์ใหญ่เพิ่น เพิ่นเว้าฟังเนาะจอนนี่เนาะเพิ่นว่าโอ้เพิ่นเอางัวกระโดนพู้นแหล้วเพิ่นฮู้เนาะ อีสานนี่ฮู้ทุกคนล่ะเรื่องเฮ็ดจุเนี่ย งัวกระโดนนี่คือสำคัญเลย คือตัวจริงของมันเลย อ่ะไปเรื่อยๆอันนี้เสียเจียวเนาะเอาให้เพิ่นใส่ซะก่อน อ่าหลังจาก อันนี้แล้วเนาะนี่คือบอกเทเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้สิใส่แจ่ว มาที่นี่ เนี่ยพระเอกของงานนี้ดีก็สิเว้าตรงๆเลยนี่ นี่อัณฑะของงัวตัวไข่หำงัวนี่เอง อ่าไข่หำมันอะไรสิมาจุมันนี่เห็นเขาเฮ็ดในคลิปนี่ยังหลายคลิปอยู่ดอก หลายอาจารย์มันเฮ็ดกินอยู่ ก็จะมา จะเลื่อนรอยตามเพิ่นจักหน่อย อืม
เจียวก่อน
โอเคมาลองกันในมื้อนี้ละ เดี๋ยวเฮ็ดแจ่วกันจักหน่อยบัดนี้อันดับแรก แจ่วซะก่อนเนาะ
ก่อนเนาะเนาะครับเนาะ
อ่านี่อันนี้ใส่บักพริกผงลงไปพริกป่น อ่าใส่กับบีไอ้ใส่กับเพี้ย ใส่กับขี้เมื่อกี้นะอ่านี่ รับตาครับทุกคน ขาดบ่ได้ดอกแป้งไอ้แป้งนัวเนี่ย เรามาตามด้วยอ่าน้ำปลาครับ อืมโอเค อ่าข้าวคั่ว ตามธรรมเนียมก็คือข้าวคั่วนี่ เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเนาะบ่ว่าจังหวัดใด ภาคใดก็ บ่ต่างกันดอกคันลาบก้อย อืม
เอา
อ่ะอันนี้เป็นสะระแหน่เนาะอ่าหรือ เอ่อไม้มิ้นเออตามแล้วแต่ไปสิเอิ้นกัน มา ครับ นี่ ซอยผัก นี่บ่บ่เอาอัน บ่เอาเลือดเพิ่มเด้อบ่บ่
เอาเดือดอยู่อ่ะ
อย่านะเออคลิปนั้นบอกว่าเอาเลือดบ่พี่แล้วก็เต็มเกิบ พุ่งออกว่ามันยังกระโดด โอ้ยแยกบอกเลยจักได้น้ำปลาป๋องจักได้เลือดสดใส่กันมันยังแซ่บปานยัง อ่ะใส่ผักเนาะอันนี้ก็จะเป็นหัวหอมแล้วก็ ผักหอมเปรย์ผักชีใบเลื่อย เออไม่มีเนาะใส่ไปแล้วนี่ เจียวเฮ็ดบ่หลายดอกเฮ็ด อ้อเจาะพอได้จิ้มนั่นละอันทะเพิ่นนั่นละ มาพี่น้องนี่คือพระเอกของงานจ้า เฮ้ยเอาเด้อไอ้ว่าได้ก็ว่า ขอโทษขออภัยผู้บ่กินนะ บ่แม่นว่า อันนี้ดอก
มันเป็นตะปุครับ
ปุมันก็มันมันก็เป็นคล้ายๆนะผมเคยชิมมาแล้วล่ะครั้งหนึ่ง
เคยกินอยู่บ่
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่บ่ได้กินแบบเป็นกิจลักษณะ อ่า อืม แต่เอาไปต้ม เอาไปลวกสิแซ่บแรงมันสิยุ่ยเลย สิมันมันมัน แต่การกินดิบก็ดีอย่างหนึ่งกินดิบนี่มันคือมันมันมันจะออกแบบ ออกหวานๆแล้วก็เป็นนิ่มๆหวานอยู่นะ อ่าตามที่เคยกินมาเนี่ย ให้น้องมันจัดการบรรเลงก่อน จริงๆแซ่บแซ่บแซ่บสำหรับผมนะผู้กินนะผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยอีหลี สำหรับผู้กิน ก็ว่าแซ่บผู้มักเนาะเอ่อสำหรับผู้มัก เออผู้บางคนอาจจะอาจจะหยืยมันน่ะหัวน้ำของจังซี่เนาะไข่หำเนาะ เอออัณฑะมันเนาะเขาก็บ่คิดว่าจั่งใดดอก เอาให้น้องเพิ่นซอยบรรเลงเนาะอ่า เอ้มาลองรอลุ้นกันครับ เนี่ย อ่ะน้องเราก็ซอยเนาะ จนสิแล้วแล้วจวนแล้วว่านี่ นี่ จวนแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาหน้าตาจั่งซี้ ครับบางคนถ้าบ่คิดหยังหลายก็คือว่าล่ะ ถ้าบางคนข้ามตรงนี้บ่ได้ มันข้ามความคิดบ่ได้ละบ่สามารถที่จะกินได้มันก็คือกิน ก็คือบ่กินเนาะ
แม่นคือยังลองเฮ็ดแล้วยังลองตัวเบิ่งว่าเป็นเป็นเป็นอย่างอื่นน่ะกินได้บัดนี้
อืม เออ บางคนน่ะแม่นถ้าเราตั๋วว่าเป็นอย่างอื่นบ่รู้ถ้าคนบ่รู้
บ่ฮู้ กินได้บัดนี้แซ่บก็ว่าแซ่บเออ
กินไปบางคนว่าแซ่บแซ่บ พอกินแล้วปึ๊บ บ่กินเดะบัดนี้
เห็นบ่
แบบว่าพอพอรู้ปึ๊บนี่บางคนสิพยายามไปจกคอหากก็มีจั่งซี้นะ เขาเรียกว่าอั่วน่ะ อืมอันนี้ ตัวผงตัวนั้นอะซอยๆใส่ ว่างๆไว้ก่อนก็ได้ยังคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับมันดีนะแล้วก็ลวกหรือจั่งใดก็ว่าไป อืมลวกได้ลวกได้กินได้ ลวกแล้วมันสินิ่มมันสิเด้งๆๆกึดๆคือจี้แหละถ้าถ้ากินจริงๆอะคือจี้
แล้วเสียงบ่กินจี้เหรอ
เออเหมือนจี้เออเหมือนกันแต่รสชาติมันสิบ่หึ่มคือจี้บัดนี้เป็นหยังคือมันบ่หึ่มเพราะมันบ่มีกลิ่นมันบ่ได้มีกลิ่นแบบจี้ แต่รสชาติมันสิบ่มีกลิ่นตัวนี้ มันจะแต่ว่ารสชาติอันความนิ่มๆความแบบยุ่ยๆมันจะเหมือนจี้แต่ว่ากลิ่นมันจะบ่บ่บ่ออกจี้นะ อ่ะ
เด้อๆกูเราก็สิยอง
โอเคๆให้มันตึงๆก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องก็ลองลองเบิ่งเนาะแต่ก็สิตอนใหญ่นะเป็นพิเศษเพราะว่า เออนี่ล่ะคำโปม อ่าจัดไปไปเรื่อยๆ ผมมีแก้วข้าวอยู่แม่นว่ากินมั่วๆแก้วข้าวบ่เอานะเอาอยู่นะ อ่ะลองเบิ่ง พู้นน่ะโอ้ยเข้ากับแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเฮาบัดนี้พึบ อืม อืมเข้ากันนักแลแซ่บอยู่เป็นมันๆยุ่ยๆ อืมบ่มีกลิ่นบ่มีหยัง อืมมันอย่างเดียว โอเค อันนี้ก็ถ่ายเป็นแนวทางเนาะบ่ถ่ายบ่ถ่ายอ้างหรือถ่ายหยังครับขอโทษผู้บ่กิน ถ้าผู้ใดก็อืมอยากลองก็ไปหาลองเฮ็ดกินครับ ลองทดสอบเบิ่ง มันก็จะประมาณนี้ครับผม จั่งใดก็ ค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ